มันก็เริ่ม ก็สับสนว่าแทนฮอริซันหรือแทนนิวฮอริซันนะครับ โอเค วันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ อืม เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ เรา กำลังจะอยู่ในโหมดแรง เล่นโหมดแรงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โหมดแรง โหมดแรงมาแล้วนะครับ แรงตอนนี้เรายังอยู่ในแรงโกไอวีแต่ไต่ขึ้นเกือบจะไต่ขึ้นแพลตินัมได้ แต่ดันมีเพื่อนไก่มาแบกนะครับ มีมีเพื่อนไก่มันบอกว่ามันจะแบกนะครับบอกว่าเป็นคนแบกเอง สุดท้าย มันก็แพ้นะครับแต่ก็ แต่ สามสิบ สามสิบคนยังไม่ถึงเลยนะประมาณสามสิบห้าสามสิบสี่ คนนะครับ ก็แรงตกนะครับ อันนี้ผมพูดไปล้อเล่นหมดเลยนะ อ่าผมล้อเล่นนะ มันแรงตกเพราะว่า ไอไอคนไก่มาแบกมันก็เรื่องจริงแต่แต่ว่า ไอ ไอที่ มันแบกสามสิบคนเหลือสามสิบคนมันแบบไม่แข่งแต่มันก็ยังไม่จริง ผมฆ่าได้ตลอดนะครับถ้ามีสเปซหรือซองควงหรือทอมสันหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเทพๆอะครับปืนเทพๆอะ เอามาให้ผมเถอะ ถ้าปืนเทพๆอะ ผมขอร้อง ถ้าปืนแทบอะ แล้วเกมแล้วเกมเก็บแรงอะ เอามาให้ผม ถ้าเกมไม่เก็บถ้าเกมหมดทั่วไปอะ ผมจะต่อยคนด้วยหัวให้ดู ต่อยคนด้วยมือให้ดู อ่าอันนี้ก็โม้ไปแล้วนะครับไม่อยากจะโม้อะครับ มาตอนนี้ยังไม่ได้อาวุธนะครับ จะมาหาอาวุธแถวๆนี้นะครับ อืม อืม ไม่รู้สิแล้วว่าใครอยู่ข้างหลัง มีคนหรือเปล่าครับ มีคนหรือเปล่าครับมีคนหรือเปล่าครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ที่มาหาผมเหรอครับ รีบมาหน่อยครับ ใครครับใครยิงใครยิงโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลังผมด้วย แล้วก็เรื่องของไอวอลใหม่นะครับ ตีตีแตกแน่ตีแตกแน่ โอ้ มีอะไรนะเดี๋ยวตัดไปนะเดี๋ยวตัดท่านผู้ชมครับผมสงสัยระบบเกม Free Fire มากเลยนะครับว่าทำไมนะครับ เขาถึงต้องมาเป็นทำไมเขาถึงทำไมเขาถึงให้คน rank Gold ไอ วี เล่นกับคน rank Diamond หนึ่งครับ นี่ครับ Diamond หนึ่งครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะว่าเขา Diamond หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวโปรล่องหนหรือเปล่า นี่ครับ rank หนึ่ง rank Diamond หนึ่ง อุ้ยเอาเอาเอา คนนี้น่าจะเทพได้ดูนะเนี่ย แล้วก็ต้องมาลุ้นกับเรื่อง rank ด้วยนะครับว่าจะได้ rank เท่าไหร่ อันนี้ไม่ผมไม่ได้กากนะเดี๋ยวผมจะตัดไปนอกเลยนะ คุณได้มาในเกม ที่ชื่อว่าเกมวางระเบิด เราต้องได้ระเบิดครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้ เอาเอาไปไปไป เอาตามคนนี้ไป เดี๋ยวเราจะเป็นผู้แอบยิงเองนะว่า เมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้มันจะวิ่งไปเลย ต้องแอบสวนนะครับ แอบสกัดยิงเนาะ สกัดยิงจากในบ้านเออ ฉลาดไหม สกัดยิงจากในบ้าน เว้ย ทำได้ใช่ไหม เอ้ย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  มันรวมฝีมือมันสองตีนะ ก็โดนลุมนะครับ แค่แอบสกัดยิงแล้วก็กู้ระเบิดนะครับ กู้ส่วนกู้ระเบิดก็ต้อง ก็ต้องแอบดูด้วยนะครับ ก็ต้องสกัดยิงก็หมายถึงสกัดยิงฝ่ายที่จะมาวางระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปรอที่ฐาน วางระเบิด ซึ่งเราก็ไม่ได้จะวางระเบิดหรอก เราเป็นฝ่ายป้องกัน ต้องป้องกันไม่ให้เขาวางระเบิด ก็เหมือนฝ่ายตรงข้ามครับ เอ้า มันมันแอบยิงแน่เลย มันโปรแน่เลยผมว่า ทุกคนว่าไหม คิดว่ามันโปรนะครับ ผมคิดว่านะ เออ เมื่อกี้ผม ผมยืนอยู่ใช่ไหม แล้วไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นมีใครเลย แต่ผมเห็นมีคนอยู่แอบอยู่หลังกองฟางอะครับ ถังกองฟางอะ แล้วมันยิงผมได้ไง ในเมื่อผมก็อยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วมันก็มีกองฟางบังอยู่ มันก็ต้องแอบยิงจากทางอื่นปะ เฮ้ย มันก็ไม่มีใครนะ ผมก็ดูแล้วนะ ผมว่าแพ้แน่ เชื่อไหม เราอยากลองทดสอบ เออ ไม่เอาทดสอบ ไม่ทดสอบ ขี้เกียจ เราต้องแอบซุ่มยิงฝ่ายที่มันจะ เอาชนะ ผู้ชมคิดไหม เออ เราก็ต้องแอบหาที่ซุ่มยิง แต่บีอีกหกสิบเจ็ดเมตรนะไม่เป็นไรหรอก แต่มันอาจจะแพ้อีกนะสิ เฮ้ย แต่ ชักเยอะแต่ เข้าฐานวางนี้ ให้ได้ก่อนเถอะ ต้องเอาคนเทพก่อน เฮ้ย มันมันเอาตีแน่ ตายแน่ แตกแน่ผมว่า เออ ตีนี้แพ้แน่ เชื่อเถอะ แต่ว่า เดี๋ยว ครั้งหน้าเราจะมาเอาให้มันบูย่าให้ดู เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวผมขอโม้อะไรไว้หน่อย สี่ วี สี่เล่นง่าย จะตาย เดี๋ยวผมงัดหัวคนด้วยปืนกากให้ดู โอเค ผมขอโม้ไว้อย่างนี้นะ นี่คือคำโม้นะ ถ้าผมไม่ทำจริง เอ้า ผมจะไปตอนวางระยิงละ ยีนะครับ ตัวเมื่อกี้นะ มันโปรครับ ผมบอกไว้ ผมรู้แล้วว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันโปรแน่ เชื่อเหอะ ผมรู้เลยไอ้ตัวเมื่อกี้มันโปรแน่ แต่ว่าผมจะไม่แบนมัน ให้คนอื่นมาแบน เพราะผมขี้เกียจแบน ถ้าถ้ามันไม่ใช่โปรจริงๆ แต่มันแอบมีคนข้างหลังซุ่มอยู่ หรืออะไร แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโปร แต่ถ้าแต่ถ้ามันไม่ใช่นะสิ มันจะเป็นเรื่อง โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนวางระเบิดสำเร็จเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ